ยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาปฐพีนี้มีน้ำเป็นอันเดียวกัน บุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปฐพีนั้น ลมทิศบุรพาพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศปัจฉิม ลมทิศปัจฉิมพัดเอาไปทางทิศบุรพา ลมทิศอุดรพัดเอาไปทางทิศทักษิณ ลมทิศทักษิณพัดเอาไปทางทิศอุดร เต่าตาบอดมีอยู่ในมหาปฐพีนั้น ต่อล่วง100 ปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งหนึ่ง เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เต่าตาบอดนั้น ต่อล่วง100 ปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งหนึ่ง จะสอดคอให้เข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นได้บ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่เต่าตาบอดต่อล่วงร้อยร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งหนึ่ง จะสอดคอเข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นเป็นของยาก โอ้ย ฟังแล้วมันก็ โอ้ย มันก็คงสิยากมหาศาลละเนาะ ก็ลองฟังเบิ่งเถอะนะเต่าตาบอดพอแอกก็ลอยอยู่หนองน้ำน้อยๆใกล้ได้มหาสมุทร <laughs> 100 ปีโผล่เทื่อนึงอีกคันโผล่ซุมื้อยังพอติด โอ้ยบ่อยากคิดเลยเนาะพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าถามว่าเป็นไปได้บ่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็บอกโอ้ยเป็นไปได้ยากนะพุทธเจ้าว่าต่อได้ว่าภิกษุทั้งหลายฉะนั้นภิกษุทั้งหลายการได้ความเป็นมนุษย์เป็นของยาก พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติในโลกเป็นของยาก ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลกเป็นของยาก ความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้ว พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติแล้วในโลก และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ความจริง เป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้นิโรธ นี้นิโรธคามินีปฏิปทา เห็นบ่ พุทธเจ้าสุดท้ายเพิ่นก็ให้ฮู้ทุกข์ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อันนี้คือว่าได้เกิดเป็นมนุษย์ยากส่ำใดผู้ใดเจ้าเพิ่นก็ <coughs> คือได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ยากขนาดไหนพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเอาเหมือนกับท่านเปรียบเทียบเป็นรูปธรรมให้เห็น เปรียบเหมือนมหาปฐพีนี้มีน้ำเป็นอันเดียวกันว่า <laughs> บุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปฐพีนั้นนะ ลมทีนี้ลมมาจากทิศเหนือทิศใต้กับพัดแอกนั้นลอยไปลอยมาละวดไปวดพัดไปทิศเหนือบ้างพัดไปทิศใต้บ้าง พัดไปทิศตะวันออกตะวันตกบ้างคือแอกบ่ได้อยู่นิ่งๆอ่ะนะถือลมพัดไปพัดมา แล้วบาดที่นี่100 ปี100 ปีนะก็มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งสิโผล่ขึ้นมานะเราคิดจังใดว่าพุทธเจ้าก็ถามว่าภิกษุทั้งหลายคิดว่า100 ปีโผล่เทื่อนึงเนี่ยเต่าตัวนั้นนะโผล่เข้ามาหัวซุบเข้าไปในช่องแอกพอดี100 ปีโผล่ <laughs> โผล่ซุมื้อมื้อละพันเทื่อนี่ยังทั้งสิบ่พออยู่ได้เด้เพราะว่าแอกมันก็บ่ได้อยู่นิ่งๆอะเนาะมันก็ถูกลมพัดไปพัดมานะโอ้โหพุทธเจ้าถามว่าเป็นไปได้บ่ภิกษุบอกเป็นไปได้ยากมากพุทธเจ้าก็เลยว่านั่นนะเฮาอะได้ความเป็นมนุษย์นี่เป็นของยากอีหลีหลวงปู่พุทธทาสนี่ยืนยันชัดเจนนะในคำสอนว่าต้องอ้างหลวงปู่พุทธทาสเป็นมนุษย์เนี่ยต้องมีศีลห้าซึ่งพุทธเจ้าก็ตรัสอีกพระสูตรนี่แหละนะพระสูตรดูเหมือนพระสูตรเดียวกันว่าคนที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นะเท่ากับขนโคเท่ากับเขาโคส่วนที่บ่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะเท่ากับขนโคเพิ่นเว้าถึงตายไปแล้วเนี่ยตายไปแล้วนี่สิได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์นี่เท่ากับเขาโคนะนอกนั้นตกนรก <laughs> อีหลีบ่แม่นว่าบ่ได้เกิดเด้แต่เกิดมาเนี่ยสิมาเป็นคนดีเหมือนกับเป็นมนุษย์ผู้เจริญผู้ประเสริฐนะขนโคมันหลายปานใดอะโคตัวนึงมันนับบ่ได้แล้วเนาะเอาว่า1,000 1,000 คนเนี่ยเกิดมาพร้อมกัน1,000 คนเนี่ยเป็นคนดี2 คน <laughs> อีก998 คนเป็นเหยื่อเต่าเหยื่อปลานะเป็นเหยื่อของอบายมุขอาตมาว่ามันก็ชัดดีเป็นเหยื่อของอบายมุขเป็นเหยื่อของความโลภความโกรธถือความโลภความโกรธเฮ็ดให้โหดร้ายทำลายอันนะฆ่าตีฆ่าแจงกันทะเลาะเบาะแว้งบ้านเฮือนเป็นนรกซุมื้อซุเว็นนะ วานยังเว้าถึงแม่นบ่ โยมเขาเล่านะ เขาเคยติดยาบ้า เคยกินเหล้านะ ซุมื้อนี้เขายังต้องกินยาเพื่อไอ้นี่ความรู้สึก เพราะว่าสมองมันถูกทำลาย แต่ว่าจิตวิญญาณมันก็ดีมาส่วนหนึ่ง คือมันหลุดพ้นจากตัวนั้นมาได้อีหลี จิตวิญญาณเขานะ เพราะคนหลายคนเนี่ยมันบ่ได้หลุดออกมาได้ง่ายๆหรอก อันนี้เขาเห็นชัดเจน เขาหลุดพ้นออกมาได้ โอ้ ดีเยี่ยมเลยนะ เนี่ยได้คนติดยาติดเหล้านี่ ที่เลิกที่หลุดออกมาได้เนี่ย ยังต้องมีวิบากต่อเนื่องนี่ บ่ง่ายนะ คนเลิกเหล้าเลิกยานี่ 1,000 คนนะ เลิกได้สามคนห้าคนตอนนั้น <laughs> นี่มันก็ชัดนี่ เห็นบ่ นี่บ่ทันตาย นี่บ่ทันตาย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าตายนี่ ก็น่าถึงว่าตายใจขาดอีหลีเนี่ย โอ้โห คันบ่พัฒนาจิตวิญญาณอีหลีเนี่ย มันได้ร่างเป็นคนมันได้อยู่แล้ว แต่คนแบบใดอะ นะ คนดีคนแย่ เพราะฉะนั้นเฮาจึงเห็นว่าคนดีก็ดีอีหลี อย่างน้อยๆ มีคุณงามความดี ต่อให้บ่ดีสะอาดบริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์เลย ก็มีคุณธรรมความดีระดับกัลยาณชนนะ มีศีลมีธรรม บ่เฮ็ดอิหยังที่บ่ดีบ่งาม ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคน จิตใจดีงาม อันนี้ละก็พัฒนากับของต่อไป ตามศีลตามธรรมที่พุทธเจ้าสอนเนี่ย ก็บ่ประมาท แม่นบ่ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีหลายละสำหรับชีวิตนะ เอา ก็